วันนี้เราจะพาน้องอาทูเนี่ยนะคะ ไปช้อปปิ้งนาฬิกาเรือนแรกในชีวิตอย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันดีนะคะ ว่าช่วงเนี้ยแม่หนูกำลังวุ่นวายนะคะ ในการเตรียมตัวนะคะ เตรียมของเนี่ยให้น้องอาทูไปโรงเรียน ซึ่งของสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนาฬิกานั่นเอง สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ แม่หนูมีนัดเราจะไปช้อปปิ้งแต่ว่าช้อปปิ้งในที่นี้จริงๆเราไม่ได้ช้อปปิ้งของให้แม่หนูนะคะ เราจะไปช้อปปิ้งของให้น้องอาทูนั่นเองค่ะ เพราะว่าน้องอาทูเนี่ยก็ใกล้เข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะน้องก็ต้องมีของนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินทางออกจากบ้านนะคะแม่หนูก็ขอแต่งหน้าก่อนละกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าไปแบบสภาพนี้ก็คือไม่ได้แน่นอน ซึ่งภารกิจในวันเนี้ยเอาจริงๆนะ เหมือนกับว่าแม่หนูเนี่ยจะตื่นเต้นกับน้องแบบน้องอาทูเยอะเลยอะคือคิดออกไหมเราอยู่กับน้องมาสองปีอะทุกคน แล้วคือแบบน้องจะต้องเข้าโรงเรียนแล้วอะมันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราตื่นเต้นนะทุกวันนี้คือแบบแม่หนูเนี่ยเตรียมของไปนะ แม่หนูก็แบบเฮ้ยใจหายไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าลูกน้อยที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยอยู่แบบเราตลอดเวลา คือตอนนี้เขากำลังจะเข้าโรงเรียนแล้วนั่นเองเนาะเป็นอะไรที่แบบว่าเศร้ามากเลยแต่เราก็รู้สึกแบบภูมิใจนะแม่หนูรู้สึกแบบเฮ้ยเราก็แบบเลี้ยงน้องมาจนถึงที่แบบเฮ้ยน้องเข้าโรงเรียนแล้วจำได้เลยว่าตอนที่น้องเกิดนี่ก็คือยังแบบตัวเล็กๆตัวเหี่ยวๆอยู่เลยเนาะซึ่งเซรั่มที่แม่หนูใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวที่แบบว่าเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีฝ้ามีกระมีรอยด่างดำแบบแม่หนูเนี่ยเห็นไหมคือเนี่ยซึมแล้วนะคะ คือแบบซึมไวมากจริงๆเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุควันนี้นะคะ ขอพูดถึงเจ้าเซรั่มที่ใช้เมื่อกี้ก่อนละกันเนาะเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลยนะคะ เขาก็มีชื่อเต็มว่า Sistar Radish Extra Melasma Serum นั่นเองค่ะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นเซรั่มหัวไชเท้า แต่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าหัวไชเท้าเนี่ยนะคะ มันมีคุณสมบัติที่ช่วยเรื่องของลดฝ้าลดกระแล้วก็ลดรอยดำเขาก็นิยมนะคะนำหัวไชเท้าเนี่ยนำไปปั่นนะคะ ทุกคนแล้วก็คือนำมาพอกหน้านั่นเองเนาะเพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยเขาจะมีสารประกอบสำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือไกลโคไซด์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องลดฝ้าลดกระแล้วก็รอยด่างดำจากสิวนั่นเอง สารสกัดของเขาเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ก็คือตามชื่อเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ Radish ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากหัวไชเท้านะคะ จะช่วยให้ฝ้านะคะ รอยกระแล้วก็รอยดำของเราเนี่ยจางลงอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวที่สองนะคะก็คืออาบูตินค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยนะคะลดเลือนรอยด่างดำนั่นเองนะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะก็คือ hyaluronic acid ตัวนี้คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ฟื้นฟูเนี่ยผิวแห้งกร้านของเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวสุดท้ายก็คือ love มากอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองค่ะ คอลลาเจนนะคะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ ดู เรียบเนียน ทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเนื้อครีมกันนะคะ เนื้อครีมเนี่ยของเจ้าฝ้าไชเท้าตัวนี้นะคะคืออันนี้คือชื่อเล่นของน้องเขานะทุกคนคือชื่อน้องเขายาวมากเพราะฉะนั้นแล้วน้องควรจะมีชื่อเล่นค่ะ ซึ่งชื่อเล่นของน้องเขาก็คือฝ้าไชเท้านั่นเองนะคะ เนื้อครีมของน้องเขานะคะ ทุกคนคือบางเบามากนะคะ ทุกคนสามารถใช้เป็น pre เซรั่มก่อนที่เราจะทาครีมกันแดดก่อนที่เราจะแต่งหน้าก็สามารถละเลงน้องเนี่ยลงบนผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ เพราะน้องเนี่ยจะมีเนื้อที่เป็นลักษณะนะคะ เจลใสไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับแม้กระทั่งคนหน้ามันคือไม่ทำให้หนักหน้าแน่นอน เพราะว่าหลังจากที่แม่หนูเนี่ยแต่งหน้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าหน้าของเราเนี่ยดูอิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็คือทำให้การแต่งหน้าเนี่ยมันดูติดทนมากขึ้น หลังจากที่แม่หนูเนี่ยลงน้องเขาก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็คือเห็นเลยนะคะ ว่างานผิวมาเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยสวยมากอะหลังจากที่ใช้มาเนี่ยเอาจริงๆเลยก็คือชอบนะคะ ค่อนข้างชอบเลยนะคะ ด้วยราคาเนี่ยที่ไม่แพงเลยนะคะ ราคาแบบ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น คือถูกมากถูกเหมือนได้ฟรีอะหาซื้อไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนก็คือที่เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองค่ะ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยสำหรับแม่หนูเนี่ยรอยฝ้าอาจจะไม่ได้ชัดเจนมาก เพราะว่าแม่หนูเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบมีฝ้าแบบชัดเจนอะไรมากเนาะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีกระนะคะ ก็คือกระสีกระแดดจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ากระเนี่ยมันค่อนข้างแบบจางลงนั่นเองเนาะแล้วก็ที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าเห็นผลแบบสุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของรอยดำนั่นเองค่ะ ปกติแล้วว่าแม่หนูจะเป็นคนที่แบบมีรอยดำแบบนานนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นรอยดำจากการแบบว่าไปจิ้มหน้ามา รอยดำจากแบบสิวนะคะ หรือแบบรอยดำจากยุงกัดก็คือแบบจางลงอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้นะคะก็ได้เวลานะคะ พาน้องอาทูเนี่ยไปช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาน้องอาทูเนี่ยนะคะ ไปช้อปปิ้งนาฬิกาเรือนแรกในชีวิต อย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันดีนะคะ ว่าช่วงเนี้ยแม่หนูกำลังวุ่นวายนะคะ ในการเตรียมตัวนะคะ เตรียมของเนี่ยให้น้องอาทูไปโรงเรียน ซึ่งของสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนาฬิกานั่นเอง บอกเลยนะคะ ว่าจริงๆวันนี้น้องอาทูเนี่ยไม่ได้นาฬิกาแค่เรือนเดียวนะคะ ทุกคนน้องยังได้อีกเรือนหนึ่งจากพ่อหนูนั่นเองนั่นก็คือนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนาฬิกา Rolex ของพ่อหนูนะคะ ที่ยกให้น้องราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แพงมากนะคะ ทุกคนก็คืออยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทเท่านั้น เพราะว่าถ้าใส่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยพ่อหนูเขาก็มองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะแบบมีรอยมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถอดนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องเนี่ยไว้ให้น้องอาทูเลยละกันเนาะพ่อหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาของ คือถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจนน้องอายุ สิบห้า สิบหกเนี่ยรับรองว่ามันต้องเยินแน่ๆแล้วน้องอาทูก็อาจจะแบบเออมันเยินแล้วอาจจะอยากได้เรือนใหม่แทนอะไรอย่างงี้นะคะพ่อหนูก็ตัดสินใจเลยเก็บให้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ คือน้องก็คืออย่างแบบเพิ่งจะสองขวบจะให้ใส่นาฬิกาแบบ สองแสน มันก็คือไม่ใช่ใช่ป่ะแต่ระหว่างที่น้องยังใส่นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องหาเรือนอื่นเนี่ยให้น้องใส่ไปพังๆก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือวัตถุประสงค์ในวันนี้งบประมาณนะคะ ที่เราตั้งให้น้องว่าถูกวันนี้นะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเท่าไหร่วันนี้เราตั้งงบประมาณไว้ที่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ไปค่ะแม่หนูพร้อมแล้วค่ะ น้องอาทูก็พร้อมแล้วอยู่ข้างล่างค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเราก็คือมีแบรนด์ในใจบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนที่เป็นโซนเด็กก่อนละกันในห้างนะว่าแบบเผื่อแบบมีนาฬิกาอะไรที่มันดูน่ารักส่งให้พ่อหนูดูพ่อหนูยังบอกเลยว่าเฮ้ย น่ารักอ่ะ อยู่ในงบประมาณด้วยทุกคนแบรนด์ลูกของ Swatch นั่นเองนะคะก็คือ Flikflak เป็น Collection Star Wars อาร์ ทู ดี ทู จริงๆแล้วว่านาฬิกามันเป็นอะไรที่สำคัญมากเด็กช่วงวัยสองขวบเนี่ยมันเป็นช่วงวัยที่เขากำลังจะเริ่มเข้าโรงเรียนถ้าเราฝึกฝนให้เขาเนี่ยมีนาฬิกาอยู่บนข้อมือเขาเริ่มรู้จักตัวเลขและหนูก็มองว่าเออมันก็เป็นการช่วยแบบว่าส่งเสริมพัฒนาการไปอีกทางนึงติซาริโอมันจะมีเป็นแบบตู้กระจกกระตู้กระจกอะไรอย่างงี้ป่ะแบบคอยให้เลือกของทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ารักมากอะตอนแรกนึกว่าแก้วน้ำทุกคนอารมณ์ประมาณแบบแก้วมัคคิอาโต้อะแต่มันคืออะไรอะ คลิปอ๋อเป็นที่ใส่คลิป ไม่มี สงสัยต้องไปจบที่ Swatch Flikflak อะไรประมาณนี้เนาะมันมีนาฬิกาเด็กไหมคะ
นาฬิกาเด็กไม่มีค่ะพี่
ต้องไปดูข้างล่างแน่เลย ยิ้มหวานยัง โอ้โหขี้เหร่มากไม่แคร์ไม่แคร์นี่ตอนนี้พักครึ่งแป๊บนึงนะคะทุกคนขอดูแลเรื่อง grooming ของน้องอาทูหน่อยทำไมขี้มูกเยอะอย่างเงี้ยลูกหืม หืม มามาไม่ได้เอา cotton bud มา อ่าเฮ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเช็ดจมูกก่อนหล่อยังให้ยิ้มหวานก่อนถ้าหล่ออ่ะ อ้าวเฮ้ย ยิ้มหวานหวานเลย สวัสดีค่ะ
น้องสามารถใส่อาบน้ำใส่ลงสระว่ายน้ำได้เลยนะคะสำหรับน้องเราก็จะมีตั้งแต่เอ่อที่เป็นสองเข็มให้ให้น้องฝึกดูก่อนระหว่างเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีพอโตขึ้นมาหน่อยอะค่ะประมาณห้าขวบขึ้นไปนะคะเราก็จะมีสามเข็มเพิ่มเข็มวินาที
อืม เด็กเล็กสุดที่ใส่นาฬิกาประมาณอายุ
ก็ประมาณสามสามขวบก็เริ่มใส่ได้แล้วค่ะใช่
เริ่มใส่ได้แล้วอันนี้สองขวบ
ได้ค่ะได้จริงๆขึ้นอยู่กับข้อมือน้องด้วยฝึกให้ชินก่อนแล้วก็
ฝึกให้ชิน ค่ะ
อย่างเวลาค่ะในกล่องอะค่ะเราก็จะมีคู่มือที่เอาไว้ให้ผู้ปกครองอะค่ะคุณพ่อคุณแม่สอนน้องได้
ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวมีรุ่นที่เป็น personalize ที่เราสามารถพิมพ์ชื่อลงสายได้หรือเปล่าคะ
อ๋อมีค่ะลูกค้าแต่ว่าอันนั้นนะคะลูกค้าก็เป็นออนไลน์ค่ะสามารถสั่งได้ในเว็บไซต์
เป็นออนไลน์ อ๋อ
Swatch เลยในตู้นี้ก็รุ่นใหม่ค่ะลูกค้า
อืมคือการเลือกนาฬิกาเด็กมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่แค่เลือกแบรนด์หรือเลือกอะไรนะคะมันมีหลักการในการเลือกอยู่เพราะว่าเด็กอะผิวหนังเขา sensitive มากๆมันควรจะเป็นอะไรที่ บี พี เอ free ส่วนมากแล้ว baby เด็กเล็กๆของเล่นทุกชิ้นนะคะหรือว่าจะเป็นภาชนะนู่นนี่นั่นกระติกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น บี พี เอ free นะคะก็คือจะไม่มีสารอะไรที่แบบว่าอันตรายต่อเด็กคือนาฬิกา Flikflak เนี่ยมันจะค่อนข้างกันสั่นกันสะเทือน การสะเทือนการ balance ของเด็กทุกคนรู้อยู่แล้วเขาชอบวิ่งแบบหกลงหกล้มอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะนาฬิกาเนี่ยมันต้องรองรับแรงกระแทกของเด็กได้ดีและที่สำคัญที่ชอบมากทุกรุ่นนี่คือกันน้ำหมดเลย
กันน้ำหมดเลยค่ะ
สามสิบ เมตร ศึกษามาแล้ว คือกันน้ำ สามสิบ เมตรนะคะ เพราะว่าเด็กวัยเนี้ยเขายังคงแบบชอบว่ายน้ำชอบแบบนาฬิกาไปโดนน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์มากๆนะ พอลง list รายการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาแล้วอ่ะแม่หนูก็เลยมองว่านาฬิกาแบรนด์เนี้ยตอบโจทย์คือราคาเนี่ยไม่แพงเลย เพราะว่าเท่าที่เห็นจากป้ายเนี่ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้นน่ะ
หนึ่งพันสองร้อย
มีประกันนะคะ สอง ปีเลย แล้วก็คือแบบเขาเป็นแบรนด์ลูก Swatch ไงเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะอยู่ในแบบภายใต้การดูแลของ Swatch ซึ่ง Swatch เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์สวิสทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่านาฬิการะดับโลกเนี่ยก็คือจะมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเรือนเนี่ยที่ได้ไปเมื่อเช้าเนี่ยก็คือของสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดียวกัน เลือกดูก่อนแล้วกันทูว่ามันใส่ได้ไหม
ลองไหม
เนี่ยมันน่ารักมากเลยนะ ดูสิ เนี่ยมันมีเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบและเลขข้างนอกนี่คือเลข
เป็นมิเป็นนาที
เป็นนาทีสี่สิบสี่ห้าห้าสิบห้าห้าหกสิบมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบให้เขาคุ้นชินกับตัวเลขอะเพราะเด็กเขายังไม่รู้หรอก สิบสองถึงหนึ่ง มันคือ ห้า นาที แบรนด์คิดมาให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีกรอบนอกเนี่ยบอกเป็นนาทีให้เด็กด้วย ชอบนะ หนูต้องไปโรงเรียนแล้วหนูก็ต้องใส่อ่ะ
หน้าปัดมันจะใหญ่นิดนึงแล้วก็สายอะมันจะแข็งกว่าก็คือสำหรับน้องที่โตขึ้นมาเนี่ยห้าขวบแล้วข้อเหมือนว่าข้อมือเขาอะค่ะนิ้วเขาเริ่มแข็ง
อืม ที่ชอบอันเนี้ยเพราะว่าน้องชื่ออาทู
อ๋อ
อาทู อาทูแต่หนูยังใส่ไม่ได้อะเลือกไม่ได้ลายเยอะมากเลยค่ะ
ตอบยากเลยค่ะเพราะว่าเด็กแต่ละคนนะคะความชอบสีไม่เหมือนกันเลย
เด็กแต่ละคน อันนี้เป็นไดโนเสาร์ อันนี้เป็น A B C D E F ก็คือมีตัวเลขด้วย ก็คือเรียนตัวเลขด้วย เรียนภาษาด้วย A ถึง Z อันนี้ก็เป็นรถเนาะเครื่องบิน จักรยาน สีสันนู่นนี่นั่นสามารถแบบเรียนเป็น color ได้ เป็น green เป็น blue navy blue yellow orange อะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อกี้ที่ให้ดูก็จะเป็น อาร์ ทู ดี ทู นะคะอันนี้เป็น Spider-Man ของเด็กผู้หญิงเขาก็จะมีแบบเป็นสไตล์แบบเจ้าหญิงมาอ่ะนี่อย่ากัดนะ เรายังไม่ได้ซื้ออย่ากัดนะ เอาไหมครับ เอาเหรอเอาพยักหน้าแล้วเอาอันนี้ค่ะลายนี้
ยิ้มก่อนนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
โอเค
แรกๆอะค่ะถ้าน้องยังเล็กอยู่ก็ฝึกให้เขาดูตัวเลขก่อนก็ได้นะคะมันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้ค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถแกะเข็มประกอบเป็นตัวนาฬิกาก็คือฝึกเขาดูไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแถมให้เป็นสมุดเล่นเกมระบายสีแล้วก็อันนี้สำหรับแบบโตหน่อยเนาะสามารถแบบว่าฝึกได้ว่าเออน้องตื่นกี่โมงให้ใส่เข็มเวลาตื่นกี่โมงทำการบ้านกี่โมงแปรงฟันกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีทั้งเกมแล้วก็ระบายสีนะคะลูกค้าสามารถเข้าไปในเว็บไซต์
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท Flikflak ดอท คอม นะคะก็จะมีสามารถเล่นในมือถือได้ใน
ค่ะ
iPad ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็จะเป็นแบบฝึกดูนาฬิกา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ประกันตัวเครื่องเนี่ยให้สองปีทั่วโลกนะคะแล้วก็แบตเนี่ยหมดเมื่อไหร่เปลี่ยนได้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะคะ
ค่ะ พันสองนี่คือแบบว่าตลอดเลย
ตลอดค่ะหมดเมื่อไหร่เปลี่ยนได้ฟรีตลอดเลยค่ะ
คือถูกมากดีงามมาก หลายๆคนอ่ะไม่ค่อย concern เรื่องนาฬิกาให้เด็กเล็ก เพราะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย นาฬิกาแบบสำหรับเด็กเล็กไม่จำเป็นหรอกใส่ข้อมือไปเด็กยังไม่รู้เวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หนูมองว่ามันเป็นการแบบว่าปลูกฝังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเหมือนว่าให้น้องคุ้นเคยน้องจะได้รู้ว่าเออเวลาเนี่ยมันสำคัญจะได้รู้จักเป็นคนตรงต่อเวลารู้จักเวลารู้จักบริหารเวลาได้ดีนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนาฬิกานั่นเองค่ะอ่าแล้วใส่นาฬิกา เอออาจจะถือเองใช่ไหมอ่ะถือก็ได้ อุ๊ยขอขอยืมอันหนึ่งลาล่อได้ไหมคะ
อุ้ยสวยจัง่เล
นี โอ้โห
ย
ดูสิดูสิดูนะดูนะดูนะขันนาฬิกาวิ่งด้วยอ่ะดูสิโอ้โห นี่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 
อันนี้อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะส่งจูบด้วย แล้วใครชอบนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้เนอะ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เอาถูกบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังเอาบ๊ายบาย